ครับผม
ครับผม
จากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้
อืมสวัสดีครับ
นี่ ไอดอลผมเลยนะครับเนี่ย
เนี่ยเหรอ
เอ้ยนี่ไอดอลผมเลย
จริงเหรออาจารย์
ครับผม
แล้วอาจารย์ไปพลางตรงไหนบ้างเนี่ยฮะ
ไม่ครับสักเหมือนกัน
ตรงไหนฮะ
ผมสักมด
โอ้
จุดหนึ่งตรงนี้
มดตัวเดียวก็เจ็บแล้ว
ผมนับถืออาจารย์มาทุกอาทิตย์นะ
เอา
โอเคครับผม
อาจารย์วันนี้ทำอะไรครับ
ครับผมวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของเท้ามันเย็นอีกแล้ว
พี่เก่งครับ เคยมีอาการเท้าเย็นไหม
เลือดไม่ลงไปเลี้ยง
เคยครับเคยครับ
เหมือนเท้าชาเหรอ
ลองมาดูวิธีการแก้ไข
เนาะนะครับต้องนั่งนั่งพับเพียบเนาะอันนี้นั่งพับเพียบนะครับผม
นั่งพับเพียบ
แต่ไม่ใช่นั่งพับเพียบธรรมดา
อ่า
ขานี้จะต้องมาทับขานี้
โอ้โห
อ่าอย่างนี้เนาะเห็นไหม
ครับ
นะนี่แล้วก็ยืด
ใช่ค่ะ
นะครับผม
โอ้โหลมมิด
เฮ้ยพี่บอกน่าเกลียดมากเลย
อ่านะครับผมอันนี้นะครับเนี่ยยืดแล้วก็กดอ่าไล่ลงมาได้อ่าสองข้างสองข้างอีกข้างหนึ่ง
ข้างไป
อ่าจะได้ balance จะได้ balance
ค่ะ
นะครับผมอ่านะครับนวดไปนะครับเนี่ยต้นขาเนี่ยแนวต้นขาเนี่ยเนาะมันจะเปิดต้นขาตรงนี้ เปิดประตูลงมากดเองก็ได้อย่างเงี้ยกดเองก็ได้เนาะ
โอเค ประมาณนี้
ประมาณนี้นะครับผม
เรื่องสมุนไพรของเรา
เรื่องสมุนไพรของเราวันนี้เป็น
สมุนไพรในวันนี้นะคะ
ครับอาจารย์
เป็นสมุนไพรพื้นบ้านนะคะแล้วแต่ว่ามีประโยชน์มากๆ แล้วแล้วก็หลายคนอาจจะมองข้ามไป ชื่อว่าใบหูเสือ
ใบหูเสือเนี่ยนะฮะ มันจะต่างกับใบหูกวาง
คล้ายๆใบกระท่อม
ไม่เหมือนใบหูกวางมันจะใหญ่ๆ
อ๋อ
แต่ใบหูเสือมันจะเล็ก
ใช่ค่ะ ขอบใบหยัก
อ๋อ
นะคะงานงานวิจัยเนี่ยก็คือช่วยในเรื่องของยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย เชื้อราแล้วก็เชื้อไวรัสได้เหมือนกัน
ว้าวซึ่งเหมาะกับตอนนี้เลยเนาะ
มันขยายเขาเรียกว่ามันขยายหลอดลม
ๆ เอ้ยนี่ต้องใช้นะพี่
หอบหืดเนาะเอออาการหอบหืดนะคะ
ครับ เรื่องของหลอดลมแล้วก็ยังเป็นตัวเขาเรียกว่ากระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ด้วย
กินยังไงครับอาจารย์
วิธีง่าย ๆเลยนะคะ ก็คือเวลาเราไปซื้อที่ตลาดเนี่ยจริง ๆ มันเป็นผักพื้นบ้านนะเรามาปลูกที่บ้านได้เนาะแต่ถ้าเราซื้อมานะคะ ใช้แค่ สามถึงห้า ใบนะคะ ชงในเอ่อน้ำร้อนนะคะน้ำชงเป็นชาเนี่ยแหละค่ะ แล้วเขาจะมี volatile oil นะคะที่ช่วยในเรื่องของการขับลมแล้วก็ฆ่าเชื้อได้ค่ะ แล้วก็สามารถดื่มได้เช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ
หรือจะเอามาทำเป็นเขาเรียกว่าอาหาร
ใช่
ก็แล้วแต่
ก็คือแหนม
ช่วยขยายหลอดลมและทางเดินหายใจ
ใช่ค่ะ
กราบขอบพระคุณอาจารย์โช
ขอบคุณค่ะ
เพจชุมทางดาวทอง และช่องชุมทางดาวทองช่อง เจ็ด ทาง YouTube ขอเชิญทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์เพจ กดติดตามช่อง กด Subscribe กดอะไรก็ได้ มีปุ่มอะไรกดให้หมด
Absolutely.
เพื่อให้ยอดผู้ติดตามของเราเพิ่มขึ้นมา หากยอด Follow ของเราเป็นไปตามเป้า เราจะได้ไปญี่ปุ่น ทุกท่านครับผม ขอเชิญทุกท่านเข้ามาเป็นส่วนร่วมของรายการของเรา หากผมได้ไปญี่ปุ่นจริงๆ เราจะซื้อของฝากมาฝากแฟนเพจ คนที่ดูช่องชุมทางดาวทองทุกท่าน ขอบคุณมากครับ